การจัดการเดินทางไปสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นอยู่กับการจัดการขนส่งมวลชนกรุงเทพที่มีการจัด Shuttle Bus รถโดยสารฟรี สิบสี่ เส้นทาง ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปสนามหลวง ที่จะเป็นสถานที่จัดงานเสริมสร้างสักการะพระบรมศพทำให้ประชาชน ได้เดินทางไปเข้าร่วมงานอย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย Shuttle Bus รถโดยสารฟรีนี้จัดเป็น สิบสี่ เส้นทางที่เชื่อมต่อจุดสำคัญทั่วกรุงเทพมหานคร ซึ่งบริการเส้นทางนี้ให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปด ถึง ยี่สิบ นาฬิกาหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้เดินทางไปสนามหลวงอย่างปลอดภัยและทั่วถึง เส้นทาง Shuttle Bus รถโดยสารฟรีนี้มีเลขเส้นทาง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบสี่ ซึ่งเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า และสถานที่สำคัญต่างๆ อย่างไว้ดังนี้ เอ็ม หนึ่ง รถไฟฟ้าสถานีท่าพระสนามหลวง เอ็ม สอง รถไฟฟ้าสถานีสนามไชยสนามหลวง เอ็ม สาม รถไฟฟ้าสถานีสามยอดสนามหลวง เอ็ม สี่ รถไฟฟ้าสถานีสยามสนามหลวง เอ็ม ห้า รถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่สนามหลวง เอ็ม หก ท่าเรือสะพานผ่านฟ้าสนามหลวง เอ็ม เจ็ด อนุสาวรีย์ชัย ฝั่งพญาไทสนามหลวง เอ็ม แปด สถานีกลางกรุงเทพพิวัตรสนามหลวง เอ็ม เก้า สถานีขนส่งสายใต้ใหม่สนามหลวง เอ็ม สิบ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงสนามหลวง เอ็ม สิบเอ็ด สถานีขนส่งเอกมัยสนามหลวง เอ็ม สิบสอง บางใหญ่สนามหลวง เอ็ม สิบสาม สนามราชมังคลากีฬาสถานสนามหลวง เอ็ม สิบสี่ สถานีขนส่ง หมอชิตสอง สนามหลวง นอกจากนี้ยังมีเส้นทางปกติที่ให้บริการผ่านสนามหลวงจำนวน สิบแปด เส้นทางได้แก่ สาย สาม สองถึงสามสิบเจ็ด เส้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ จตุจักร สถานีรถไฟฟ้าธนบุรี สาย สิบห้า สี่ถึงสอง เส้าวงกลม สถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูสยาม สาย ยี่สิบห้า สามถึงเจ็ด อีเส้าแพรกษาท่าช้าง ทางด่วน สาย สามสิบสอง สองถึงห้า เส้าท่าเรือปากเกร็ดวัดโพ สาย สี่สิบเจ็ด สามถึงสี่สิบเอ็ด เส้าท่าเรือคลองเตย สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สาย ห้าสิบสาม สองถึงเก้า เส้าวงกลมสนามหลวงเทเวศ สาย ห้าสิบเก้า หนึ่งถึงแปด เส้ารังสิตสนามหลวง สาย หกสิบ หนึ่งถึงสามสิบแปด เส้าสวนสยาม สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สาย เจ็ดสิบ สองถึงสิบสี่ เส้าประชานิเวศสาม สนามหลวง สาย แปดสิบ สี่ถึงสี่สิบสาม เส้าวัดศรีนวลธรรมวิน สนามหลวง สาย เก้าสิบเอ็ด หมู่บ้านเศรษฐกิจ สนามหลวง สาย เก้าสิบเอ็ด ก วิทยาลัยกรุงเทพธนี สนามหลวง สาย ห้าร้อยหนึ่ง หนึ่งถึงห้าสิบสาม เส้าหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองท่าช้าง สาย เอ สี่ ท่าอากาศยานดอนเมือง สนามหลวง ทางด่วน สาย เอส หนึ่ง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สนามหลวง ทางด่วน สาย หนึ่งถึงเจ็ด อี รังสิต สนามหลวง ทางด่วน สาย หนึ่งถึงแปดสิบ อี สวนสยาม สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ทางด่วน สาย สองถึงสามสิบสอง อี ประชานิเวศ สาม สนามหลวง ทางด่วน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างสะดวกสบายขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการรถแท็กซี่ และจักรยานยนต์ รับจ้างไม่เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริง หากประชาชนพบการกระทำผิดสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง